วันนี้นะคะ หมูกระทะนะคะ ร้อนๆเลยจ้า หมูกระทะค่ะ วันนี้นะคะ มาทานหมูกระทะกันนะคะ ย่างหมู เตา เตาน่ารัก เตาเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าย่างได้เยอะเลยนะคะ อันนี้แผนกย่าง แผนกกินก็กิน ส่วนใหญ่จะเป็นแผนกกินมากกว่า แผนกย่าง นี่เลยค่ะ ก็จะมีวันนี้นะคะ ปลาหมึกค่ะ แล้วก็กุ้ง อันนี้ก็คือ อะไรนะ หมู หมูน้ำผึ้ง หมูนุ่ม หมูเกาหลี มีหยกค่ะ แต่ว่าเหี่ยวหน่อย
อะไร
แล้วก็
จอเยอะ จอนิดหน่อยไม่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ วุ้นเส้น เมนูนี้เห็ดเข็มทองค่ะเพื่อนๆ
แข็งมาหมดเอาบอกครับ
หืม
โอ้
กำลังอร่อยค่ะ คนย่าง พนักงานย่าง
คนย่างเมื่อยแขน
คนย่างเมื่อยแขน อันนี้คนย่างนะคะ แต่ว่า หิวแต่ว่าย่าง ย่างให้ลูกกินก่อนอันดับแรก แผนกย่าง
ไม่ มันต้องต้องย่างให้ตัวเองกินก่อนลูกสิ
แผนกย่างนะคะ อันนี้รีวิว แผนกย่าง
น้าก็กินกับเรา
แผนกย่างนะคะ ย่างหมู
อืม
อืม แผนกย่างหมู มาทานหมูกระทะกันนะคะ เตาเล็กๆน่ารักนะคะเพื่อนๆ เตาเล็กๆนะคะ น่ารักนะคะ ใส่ผัก ชอบกินอันเนี้ยเพื่อนๆ เห็ดหูหนู นี่เลย เห็ดเข็มทองค่ะเพื่อนๆ ชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า
อืมส่วนกลางมาเลย
หมูกระทะจะหมูกระทะ แซ่บๆเลยจ้า แบบน้ำก็มีนะจ๊ะ สดน้ำร้อนๆค่ะ ร้อนๆอร่อย หมูหนู แซ่บๆจ้าวันนี้ อ่ะ อ้ำ อ้ำหน่อยเด้
ต้องมีน้ำจิ้มด้วย
อืม
น้ำจิ้มจะหมดแล้วค่ะ
เอานี้นะ อืม น้ำจิ้มหมด
อืม
อ่ะ น้ำจิ้มหมดนะ เติมน้ำจิ้มหน่อย เติมน้ำจิ้มนะคะ เอาเทหมดเลยนะ เดี๋ยวค่อยตักมา จุ่มจุ่ม อ้ำอ่ะน้องกิฟอ้ำอืม พนักงานรีวิว อร่อยไหมคะ อร่อยอร่อย
หมูน้ำผึ้งอร่อยมาก
อ่าหมูน้ำผึ้งอร่อย อ้ำอร่อยค่ะ หมูกระทะกันนะคะ วันนี้เพื่อนๆ หมูน้ำผึ้งหมูนุ่มค่ะ มาทานหมูกระทะร้อนๆกันเลยจ้า ลวกปลาหมึก ปลาหมึกจ้า กุ้ง เดี๋ยวลวกกุ้งก่อนนะจ๊ะ
ย่างได้แต่
มึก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 
ปลาไม่ได้
อืม จุ่มจุ่มจุ่มนะคะ นี่เลยเพื่อนๆหมูกระทะ อื
ระวังนะลมปลิวไปหากุ้งนะ
ม อร่อยมากเลยค่ะ นี่เลย ลวกวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นร้อนๆ หมูกระทะนะคะ แซ่บๆเลย
งงนึกว่าอะไรเด็ก
นี่เลยเพื่อนๆ อร่อยมากเลย
นึกว่าไอ้นี่กระเด็น
ร้อน อืม
อ๋อไม่เอา
เส้นยาวเฟื่อยเลย ไข่ปลาหมึก อืม อร่อยมาก มาทานหมูกระทะกันนะคะเพื่อนๆ
หมูน้ำผึ้งอร่อยกว่า
ก็จะไม่ค่อยอยากกินมากครับหมูกระทะขี้เกียจ